สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้รุ่นขายดีมาก ๆ แล้วก็ที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะกับ Open Cab XL Plus นะครับค่าตัวจะอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่าคันนี้นะ มีการตกแต่งนะครับ แล้วเพิ่มเติมอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ เพราะเรียกว่าหล่อมาก ๆ เลย บอกถึงเรื่องสีก่อนแล้วกันนะครับ ในรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่น XLS นะครับ ก็คือเรื่องสีนะ ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับ จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สิ่งที่ จุดเด่นจุดด้อยแต่ละรุ่น จะแตกต่างกันในรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีเรื่อง กันชนท้ายนะครับ หรือว่า ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับคันนี้นะบอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้านะครับ 405 แรงบิดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเกียร์ธรรมดา ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้แนะนำเป็นรุ่น XLS นะครับ ก่อนรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย มาชมกันเลยนะครับกับ Open Cab XL Plus นะครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายจุดอยู่นะครับ เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยฟอนต์ FORD นะครับ อันนี้นิยมใส่กันมาก ๆ เลย F150 นะ ตัวนี้เลือกเป็นฟอนต์สีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟจิ๋ว3ดวงสีส้มนะครับ อันนี้เลือกได้นะครับว่าจะให้แม็กเดินสายไฟให้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไงอะแม็กจะเดินสายไฟทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าจะติดไฟหรือเปล่า หรือไม่ติดอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนนะครับจากไฟหลอดหรือไฟไส้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเปิดให้ดูหล่อๆแบบนี้ก่อนเลยนะครับ จะมีเส้น daytime นะหรือไฟ daytime นะครับ ไฟหรี่จะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ไฟลูกแก้วนะ สว่างมากๆเลยนะครับ มาดูกันที่กันชนหน้ากันบ้างนะครับ กันชนหน้านะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แต่จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เหมือนรุ่น XLS นะ ไฟตัดหมอกจะยังไม่มีให้ครับ ห่วงลากจูงฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีพลาสติกกันหินดีดกันโคลนดีดกันน้ำดีดนะครับ ตัวนี้นะครับติดด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะขนาด 6 นิ้วแบบปักหมุดนะครับ อันนี้เลือกได้นะว่าจะใส่ ปักหมุดหรือแบบเรียบนะครับ ช่วงล่างของเขานะครับ มาพร้อมกับปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ จับคู่มากับโช้คอัพ twin tube นะ ไม่ใช่โช้คอัพ 2.0 monotube นะครับ มาดูแม็กและยางกันบ้างนะครับ แม็กและยางนะครับ ตัวนี้หล่อมากๆนะครับ ตัวนี้จับคู่นะครับแม็กนะครับเป็นของไททันนะครับ มากับยางมอนสเตอร์นะ ก็จะได้สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้นะครับสเปคยางจะอยู่ที่ 265 นะครับ 70 R16 นะครับ เป็นหน้าดริฟนะครับหลังดัมนะ โลโก้นะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับ XLS เลยนะครับแต่ว่าตัว XLS นะครับเขาจะมีโครเมียมด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟอนต์หนังสือโครเมียมเหมือนกันนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะ กระจกมองข้างนะครับจะยังเป็นกระจกปรับมือนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED สีส้มนะครับ แล้วก็ บานในนะครับก็เป็นไฟฟ้านะบานในนี้สามารถปรับได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ฟิล์มนะครับติดให้เลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับเลือกได้นะครับราวหลังคานะครับมีให้นะตัวนี้สามารถแกะออกได้ตลอดนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะนะครับเราแปะไว้เฉยๆนะครับ บันไดข้างนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะ มากันที่ roll bar เหล็ก GT Outlander นะครับตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับและใส่กันเยอะมากๆนะครับ roll bar เหล็กแขนสั้นแขนยาวอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับเพราะว่าเรา ไขน็อตลงไปนะครับไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดไม่มีผลต่อตัวรถนะ มาดูกันที่ระบบ การสะเทือนนะครับด้านล่างกันบ้างนะครับของ ช่วงล่างนะ ด้านหลังของเรานะครับตัวนี้ก็จะเห็นระบบการสะเทือนนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะครับที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับ แหนบแผ่นบางนะครับแบบ4เส้นนะ ตัวนี้นะครับก็เรียกว่านุ่มมากๆเลยเวลาขับขี่นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่มีความแตกต่างเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ท้ายกระบะนะครับไฟนะครับยังเป็นไฟหลอดนะครับหรือไฟไส้นะตัวนี้แม็กเติมคิ้วให้เขานะครับหรือว่า ครอบไฟท้ายนะครับ ก็ทำให้รถดูหล่อและดูเข้มขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงมือเปิดนะครับแล้วก็โลโก้ฟอนต์ FORD นะครับตัวนี้มีให้ด้วยนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้ติดเพิ่มเข้ามานะครับอย่างที่แม็กบอกไปว่าอีกหนึ่งจุดที่ XL Plus ไม่มีก็คือกันชนท้ายนะครับตัวนี้ติดเป็น GT นะครับ GT นะOutlander นะครับมาพร้อมห่วงลากจูงสีแดง2ห่วงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่า roll bar เหล็กแบบแขนโอบนะครับตัวนี้ ยางอะไหล่นะครับมีให้ด้วยนะครับ ท้ายกระบะนะครับก็กว้างนะครับตัวนี้พอเราใส่ liner มาให้ลูกค้านะครับก็สามารถรับน้ำหนักได้เกิน1ตันเลยนะครับ เพราะว่าฐานล้อของเรานะครับขยายออกมาอีก50มิลลิเมตรนะครับทำให้รถดูกว้าง แล้วก็บรรทุกได้เยอะขึ้นนะครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับ ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือให้ลูกค้านะครับกันรอยนะไม่ต้องกลัวเล็บหรือว่าแหวนกระแทกนะครับไม่มีรอยแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ liner ให้ลูกค้านะครับพรมกระดุมเราติดตั้งให้แล้วนะครับ ที่นั่งด้านหลังของเบาะ cab นะครับก็จะกว้างนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเดิมของเขานะแอร์แบ็ก2ลูกนั่นเองนะครับ คอนโซลนะครับดีไซน์แบบใหม่นะครับจะเป็นสีดำตัดสีเทานะจอกลาง 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับเช็คตำแหน่งรถได้นะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับแต่ว่า จะได้ในรุ่นออโต้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับจะสตาร์ทรถผ่านมือถือไม่ได้แต่จะปลดล็อกรถระยะไกลได้นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะ Type C และ USB มีให้นะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้นนะครับธรรมดา6 speed นะครับ เบรกมือนะครับเบรกมือนะไม่ใช่ไฟฟ้านะแล้วก็ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ มาดู จอด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นจอ8นิ้วนะครับหลังพวงมาลัยนะรองรับเมนูภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ กุญแจกันบ้างกุญแจอย่างที่แม็กบอกลูกค้าไปนะกุญแจจะเป็นกุญแจ รีโมทแบบไขนะครับจะยังไม่ใช่ push start นะ ในรุ่นนี้นะครับจะมีนะครับปุ่มนะครับ เพิ่มนะครับหรือว่าลดนะครับ ลำแสงหน้าจอนะแล้วก็ปรับไฟอัตโนมัตินะครับไฟหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Open Cab XLS นะครับราคา 79,000 บาทนะครับน่าจะคุ้มและถูกใจลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับเพราะหล่อมากๆเลยนะครับคันนี้ แต่งเต็มขนาดนี้ใช้เงินออกรถน้อยด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับจบไปแล้วนะครับกับ Open Cab XL Plus นะครับตัวนี้เรียกว่าแต่งมาให้หล่อๆเลยแล้วแคมเปญและโปรโมชั่นดีมากๆตอนนี้ แอบกระซิบนิดนึงละกันดาวต่ำนะครับใช้เงินออกรถนะครับเพียง 39,000 บาทนั่นเองนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะครับโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับหรือว่าแคมเปญหรือว่าทางด้านดอกเบี้ยนะครับทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวแม็กจะรีบตอบกลับไปทิ้งเบอร์นะครับหรือว่า Line ID ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวแม็กจะรีบติดต่อกลับไปนะครับยังไงวันนี้ฝาก Open Cab XL พัดคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ